สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ แล้วก็ทักทายท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ SET50Man ครับ by JJ Gearing เรื่องเล่าจากห้องเทรดวันนี้เราเดินทางมาถึงวันที่เท่าไหร่ครับ พุธที่ 6 มีนา 67 กลางสัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ดัชนีหุ้นไทยฟื้นตัวได้ ก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะเรียกว่านิดนึงก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการฟื้นใต้เส้นใต้แนวโน้มนะฮะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ดูกราฟคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนไปตรงนั้นครับ ทุกการเคลื่อนไหวหุ้นในเซ็ต50ผมก็จะนำมาเล่าให้ฟัง ซึ่งวันนี้ไปดูที่ข้อมูลในกลุ่มเซ็ต50ของเรากันนะฮะ ตัวที่โดดเด่นขึ้นมามี volume เทรดเกินพันล้านBDMS ครับ วันนี้สวยนะฮะ1,600 ล้านนะครับ เทรดเยอะครับ วันนี้เดลต้าฟื้นจากด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวไปดูกราฟสักเล็กน้อย 1,400 แล้วก็ CPALL 1,200 ล้าน นี่ 3 ตัวที่เทรดเกินพันล้าน แล้วก็ ปรับตัวขึ้นเรียกว่าบวกขึ้นก็แล้วกันนะครับ นี่คือตัวเด่นๆ ส่วนตัวที่ลงก็มีอยู่นะ ตัวที่ลงแน่นๆ volume เยอะหน่อยก็จะเป็น KBank อ่อนลงมา 0.8%โดยประมาณ 1,200 ล้าน KTB ลง 2 ตัวที่ลงประมาณนี้ ที่เหลือกระจายตัวแล้วครับ 70-80%บวกได้ นี่คือเซ็ต50ของเรานะครับ ไปดูข้อมูลที่ Impact ต่อภาพรวมสักนิดหนึ่งนะที่จะนำมาเล่าวันนี้ดูใน main board กระดานหลักครับ BDMS เด่นขึ้นมา 1,600เหมือนที่พูดไปในข้อมูลของเรา แล้วก็เดลต้าตามมา 1,400 2ตัวนี้เด่นนะฮะ บวกด้วยแล้วก็มี volume เทรดImpact สวยๆหน่อยก็มี BDMS นะ 4%วันนี้เราจะดูประมาณนี้ BDMS เราไปดูกราฟ BDMS กันนะที่เด่นๆวันนี้ที่ขึ้นมาได้แล้วก็เดลต้าสักนิดหนึ่งจริงๆเดลต้ามันอยู่ด้านล่าง ที่ตัวอื่นก็มี AOT วันนี้บวกCPALL บวก CPF ฟื้น ท็อปบวก 2 SCB ITC Gulf พวกนี้บวก ส่วนตัวที่แดงๆวันนี้ทั้งที่ตลาดหรือว่าดัชนีฟื้น มีตัวที่ลงก็มี CP Extra KBank ลงBay Intouch BEM Mint KTB Mega แล้วก็ Global TTB ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเซ็ต50ก็ กราฟเป็นอย่างไรไปดูกราฟเซ็ต50โดยภาพรวมกันนะครับ ภาพรวมวันนี้เห็นไหมฮะนี่คือการฟื้นตัวของดัชนีวันนี้เซ็ต50นะฮะผมดูเซ็ต50นะครับ SET50Man by JJ Gearing ก็คือ monitor SET50 กับหุ้น 50 ตัวเป็นหลักก่อนนะครับ837 นี่คือราคาของดัชนีที่ขึ้นมาวันนี้ 837 ชนอะไรเนี่ยชน 10 วัน แปลว่ามันอยู่ด้านล่างนะครับวันนี้มันขึ้นมาชน 10 วันยังไม่ข้ามด้วยเนี่ยถูกไหมแล้วก็ 20 วันยังอยู่ด้านบน แล้วที่รออยู่ที่จะกระทืบซ้ำอยู่แถวๆ850นะเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันแต่นี่รออยู่เหมือนกัน นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นในระยะสั้นๆ ส่วน weekly เป็นยังไงครับ target เป้าหมายระดับ week เป็นยังไงของดัชนีเซ็ต50รอบนี้ สัปดาห์ที่แล้วดีกว่า ดูแท่งก่อนหน้าประกอบกัน ก่อนหน้านะอาทิตย์ที่แล้วดีกว่า มันลงจาก 85 ไปปลายหรือ 86 ประมาณนี้แหละ เต็มสัปดาห์เหมือนกัน การฟื้นตัวของรอบนี้ถ้าจะชนะต้องเกินครึ่งไหม หรือว่าต้องดีกว่าก็คือชนะแท่งแดงไปให้ได้ ซึ่งนั่นแปลว่ามันจะต้องภาพระยะสั้นตรงนี้พรุ่งนี้วันอะไรวันพฤหัสกับวันศุกร์คุณมีเวลา 2 วันกลับตัวกลับใจให้ได้ ข้าม 85 86 ให้ได้อย่างแน่น ๆ แบบนั้นฮะ จะสวย ไม่งั้นก็ต้องลุ้นต่อกันสัปดาห์ถัดไป ก็คือว่าก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่เป็นลักษณะฟื้นตัวระยะสั้นอยู่ เพราะ week ก่อนหน้ามันกดไว้นี่เขาสะกดไว้แล้ว แต่ว่า week นี้ก็พยายามสู้ลุ้นเอาเอาใจช่วยกันนะฮะทีนี้เราไปดูหุ้นที่เด่นๆของเราเลย ไปอัปเดตกราฟนะฮะ วันนี้ดูเรื่องของกราฟหุ้นที่เด่นๆก็พอ BDMS BD BDMS โรงพยาบาลกรุงเทพหลายคนชอบนะฮะปัจจุบันเป็นอย่างไรดูยาวๆหน่อยประมาณนี้ประมาณนี้ 29 บาทอ๋อฟื้นตัวจากด้านล่าง 25 บาทBDMS กับ BS อะผมเคยพูดในคลิปก่อนนะฮะว่ามันมีความน่าสนใจยังไง อันนั้นเป็นเฉพาะตัวเลย วันนี้เรามาอัปเดตในธีมของหุ้นที่ Active สวยๆในวัน BDMS ล่าสุดเป็นโครงสร้างแบบนี้ครับ หุ้นถ้าใครใช้เกณฑ์ค่าเฉลี่ย 50 วันเป็นเกณฑ์หุ้นตัวนี้เป็นทรงเก็งกำไรตั้งแต่ 27 ข้ามขึ้นมาแล้วยืนแล้วแบบนี้เป็นเก็งกำไรเรื่อยๆอยู่นะฮะจะเก็งมากเก็งน้อยหรือเก็งสั้นเก็งยาวก็คือเก็งกำไร ท่านใช้เกณฑ์นี้ได้เลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขึ้นระยะสั้นถ้าดูยาวๆไม่ใช่นะ ถ้าดูยาวๆอาจจะเป็น sideway down หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าดูกว้างๆไอ้กัดกลับมาเป็นขาขึ้น ซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่ารอบนี้ถ้าใช้เกณฑ์ระยะสั้นๆ ตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องสนใจ index ของตลาดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SET หรือ SET50 จะพบว่ามันขึ้นมาก่อนหน้าถูกไหมข้าม 50 วันของตัวเองได้ก่อน แต่ว่า 50 วันของภาพรวมยังไม่มา เราก็เล่นนำไปBDMS บอกได้เลยว่าเป็นหุ้นที่เป็นทรงเก็งกำไรแบบนี้มันจะแข็งแรงนะครับ จะสวยนะลงมาใช้เกณฑ์ไหนรับ ท่านอาจจะรับที่ลึกๆ แถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันได้ แล้วก็ใช้วิธี stop loss เอานะครับท่านต้องมีจุด stop loss ฮะเพราะว่าตลาดไม่ปลอดภัยนะฮะคือมันเป็นหุ้นที่พยายามขึ้นมาด้วยตัวของเอง อาจจะมีประเด็นข่าวดีหรือ target price หรือพื้นฐานที่แข็งแรงส่วนตัวมันก็เลยมีเม็ดเงินเข้ามาเล่น แต่ว่าท่านก็อย่าลืมนะท่านอยู่ภายใต้ภาพรวมที่มันยังไม่ดี เพราะนั้นท่านต้องระมัดระวังตัวเหมือนกัน เก็งกำไรได้แต่ต้องระวังอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือภาพรวมถ้าเป็น weekly ของ BDMS อ่ะtarget เห็นไหมฮะว่าจริง ๆ แล้วสัปดาห์ก่อนอ่ะมันมีแท่งแดงประกบลงมา แต่สัปดาห์นี้ถ้ามันข้าม 30 บาทได้แล้วยืนได้ภายในศุกร์นี้นะ มันก็จะมีเป้าหมายที่สูงกว่าให้เห็นถูกไหมฮะ ไปได้ไม่ได้ไม่รู้นะ แต่ว่ามันมีข้างบนอ่ะจุดเก่ามันอยู่ที่แถวแถว31 32 ถ้าท่านจะ trading มันก็คือยังไงก็ได้ให้มันมีกำไรอะฮะอย่าไปซีเรียสมากคำว่าเก็งกำไรถ้าก็ซื้อยังไงก็ได้ให้มีกำไรนั่นแหละเก็งกำไร บางคนคำว่าเก็งกำไรจะกินคำใหญ่มันก็ไม่ใช่อะฮะมันจะมาไล่ซื้อไล่ขายอย่างนี้มันก็ดูกระชั้นเกินไปนะนี่คือภาพที่เป็น day ที่เป็นฝั่งซ้ายแล้วขวาที่เป็น weekly หลายคนบอกว่าไม่ถนัดนะพอเห็นแท่งแดงแดงแดงบางวันก็รู้สึกวันวันก็ไม่ค่อยถนัดผมมีอีกเทคนิคหนึ่งลองเอาไปใช้ดูนะฮะ ก็คือท่าน set up กราฟให้เป็นแนวโน้มไปเลยผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนะฮะแบบไหนแบบนี้ฮะ นี่กราฟจะเป็นแบบนี้เอาลองดู กว้างๆหน่อยเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ดูย้อนไปสัก1ปีเห็นไหมฮะว่าผมใช้เกณฑ์ค่าเฉลี่ย50วันถ้าราคาอันนี้มัน index เนี่ย index SET50ถ้า index SET50ต่ำกว่า50วันก็แดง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 ไปเลยมันมีเขียวนะอันนี้ก็คือเขียวสลับแดงไปเรื่อยแหละแต่ว่าแนวโน้มถ้ายังแดงๆข้ามไม่ได้มันก็เป็นแดงแปลว่าท่านถ้าไม่แดงท่านก็ไม่กรณีท่านลุ้นลงท่านก็ลุ้นให้มันลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เขียวก็ถือว่าท่านเป็นแนวโน้มเปลี่ยนถูกไหมฮะทีนี้ลองไปดูเทียบเคียงกับ BDMS ดู เทียบเคียงกับ BDMS ดูย้อนไปหน่อยเห็นไหมฮะว่ามันมีหลุดหลุดหลุดท่านอาจจะรอหลุดถามว่า ท่านไม่ได้ซื้อจุดที่ดีที่สุดหรอกเพียงแต่ว่าท่านเห็นว่าจุดที่เริ่มมีความน่าสนใจและมั่นใจคือเวลามันข้ามมา ค่ากราฟมันก็เปลี่ยนพอเปลี่ยนเสร็จสมมุติท่านเข้าซื้อได้อาจจะไม่ได้ซื้อถูกที่สุดแต่ว่าท่านซื้อได้ในราคาที่ ดีแล้วก็ปลอดภัยและสามารถเอาไปขายสูงกว่าได้นั่นก็คือเป้าหมายเก็งกำไรระยะสั้นแล้วถูกไหม ถึงต่างว่าท่านมี27ตอนนี้มัน29 30วันนี้วันก่อนก็ว่ากันไป แล้วถ้าเกิดราคาไม่หลุดเงื่อนไขเช่นค่าเฉลี่ย50วันกราฟก็จะไม่ฟ้องเป็นแดงแดงเมื่อไหร่ท่านต้องเพ่นให้ได้ก็เพ่นให้ไวกำไรอาจจะเหลือน้อยอย่างนี้ก็ได้นะครับให้กราฟเป็นเครื่องมือช่วยนะฮะ กราฟหลายโปรแกรมเป็นเครื่องมือช่วยของเราได้ดีนะฮะก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะเนี่ยฮะ BDMS เดี๋ยวเรามาดูนะคลิปหน้าเรากลับมาดูกันว่า BDMS ท้ายสุดมันจะไปแดงที่ไหน ซึ่งตรงนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะไปแดงที่ไหนแต่ที่เราดูภาพที่เป็นกว้างๆของเขาสัก week 2 week ข้างหน้าเนี่ยมันก็มีแถวๆ3 1 3 2แต่ว่ามันต้องไปต่อสู้กันซึ่งถ้าเราไปดูพื้นฐานประกอบจริงๆผมก็แอบไปส่องมาแล้วล่ะว่า target price ของนักวิเคราะห์ใน Settrade ใน Settrade เว็บของ Settrade ก็จะมีรวมไว้นะผมก็จะนำมาเล่าประจำนี่ครับ 37.5 ราคาสูงสุดนะ 16 โบรกเกอร์ recommend buy ทุกโบรกอ่ะไม่มีขายเลยนะตอนนี้มันมี detail ของมันนะท่านไปดูเอาว่าท่านจะเชื่อใครหรือไม่เชื่อนำหน้าใครก็เรื่องของท่านแต่ว่าเอเวอเรสราคามันอยู่ที่35มันก็ยังดีเว้ยวันนี้29บนกระดานมันยังมี upside ว่ะนะถ้าเกิดมันทะลึ่งไปหาราคาที่ดีที่สุดของไอ้คนที่มันให้ราคาสูงสุด37เนี่ยโหท่านหุ้นเดี๋ยวนี้ท่านก็ ก็ยิ้มอ่ะถูกไหมแต่ถ้าเกิดมันไปไม่ไหวแล้วมันไปอยู่จุดต่ำสุดของทั้ง 16 โบรกเกอร์มันให้ไว้ที่ 31 ถ้าบนกระดานมันอยู่ที่ 29 มันก็ยังมี upside แสดงว่าทุกคนมันมองภาพที่เป็นบวก แต่ท่านเชื่อไม่เชื่อท่านต้องดู ท่านต้องกลับไปดูด้วยตัวของท่านเองนะ อันนี้นำมาเล่าให้ฟัง นี่คือเล่าจากห้องเทรดวันนี้ครับ ภาพรวม SET50 ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ มีหุ้นที่บวกได้ดีพร้อมกับตลาดที่ฟื้นตัวขึ้นมานะฮะทุกการเคลื่อนไหวหุ้นที่เกิดขึ้นผมก็จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะรวมถึงข้อมูลใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยวันนี้ลาไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ